สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand วันนี้นะคะทิปจะมาแนะนำโปรลับ โปรฮิต โปรด่วนของทาง AIS กันนะคะ ซึ่งเป็นโปรเน็ตที่มีราคาถูกมากๆ กับโปรเน็ตที่มีชื่อว่าโปรเน็ตเหมาเหมา 2 เมกราคา 90 บาทต่อ 30 วัน อยากให้ทุกคนรีบตัดสินใจสมัครกันไวๆนะคะ เพราะว่ามีเวลาสมัครแค่ 4 วันเท่านั้น นับจากวันนี้นะคะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 64 จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 เท่านั้นนะคะ มีเวลาสมัครแค่ 4 วันเท่านั้นนะคะ รีบสมัครกันเลยค่ะ ซึ่งโปรเน็ต 2 เมกต่อ 30 วันนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะจะเป็นโปรเน็ตสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น วันนี้นะคะทิปได้รับ SMS ด่วนจาก AIS ว่ามีการลดราคาโปรฮิตโปรนี้นะคะ ลดราคานะคะจาก 150 บาทเหลือเพียง 90 บาทเท่านั้น ซึ่งราคาถูกมากๆนะคะ ลดราคาลงตั้ง 60 บาทเลย ถูกมากๆเลยค่ะทุกคนรีบไปสมัครกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดของโปรนี้กันนะคะ เงื่อนไขของโปรเน็ต 2 เมกราคา 90 บาทต่อ 30 วัน มี 2 ข้อเท่านั้นนะคะ เงื่อนไขข้อที่ 1 เลย ซิมที่สามารถสมัครโปรนี้ได้ จะสมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่านะคะ และทั้ง 2 ซิมจะต้องเป็นระบบเติมเงินด้วยนะคะต่อมานะคะเงื่อนไขที่ 2 โปรนี้นะคะหมดเขตสมัครได้ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 นี้เท่านั้นนะคะ และสมัครได้ถึงเวลา 23:59 น.ของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 64 นะคะต่อมาเรามาดูรายละเอียดของโปรนี้กันนะคะ รายละเอียดของโปรเน็ตเหมาเหมา 2 เมกราคา 90 บาทต่อ 30 วัน มีรายละเอียด 6 ข้อนะคะ ดังนี้เลย รายละเอียดที่ 1 นะคะ เราจะได้ใช้เน็ตที่ความเร็วสูงสุด 2 เมกแบบไม่ลดสปีด ความเร็วเน็ตจะคงที่อยู่ที่ 2 เมกต่อวินาที ใช้งานเน็ตได้ต่อเนื่องแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณจนครบสัญญานะคะ รายละเอียดที่ 2 นะคะ เราจะได้ใช้ Wi-Fi ฟรี เป็น AIS Super Wi-Fi ฟรี ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดที่ 3 นะคะ แต่เราจะไม่มีบริการโทรฟรี ทั้งในเครือข่ายและก็นอกเครือข่ายนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะโทรนะคะ จะคิดค่าบริการตามโปรหลักที่เราใช้งานอยู่นะคะ รายละเอียดที่ 4 นะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 30 วัน รายละเอียดที่ 5 นะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 90 บาทต่อครั้งต่อ 30 วัน และก็จะต่ออายุอัตโนมัติจนครบ 6 เดือน โดยจะมีการหักค่าบริการทุกๆ 30 วันนะคะ ครั้งละ 90 บาท จนครบ 6 เดือน รายละเอียดที่ 6 นะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครครั้งเดียว แต่จะต่ออายุอัตโนมัติจนครบ 6 เดือนเลยนะคะ ต่อมาวิธีในการสมัครกดรหัสสมัครได้เลย กดดอกจัน788 ดอกจัน5579 สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ และทีนี้พอเรากดรหัสสมัครเสร็จแล้วนะคะ ทาง AIS ก็จะส่งข้อความ SMS ยืนยันการสมัครมาให้เราอีกทีนะคะ พร้อมทั้งรหัส Wi-Fi ฟรีแถมมาให้อีกด้วยนะคะทุกคนดีต่อใจมากๆเลย และทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างข้อความ SMS ที่ทาง AIS ส่งมาให้นะคะ จะมีอยู่ 2 ข้อความนะคะก็คือข้อความที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นรหัส Wi-Fi กับ Username Wi-Fi นะคะ และก็ข้อความที่ 2 ก็คือเป็นการยืนยันการสมัครโปรนี้สำเร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาดูข้อความที่ 1 นะคะ เป็นข้อความรหัส Wi-Fi นะคะ จะมี username username ก็คือเบอร์โทรที่เรากดสมัครไปนั่นเองนะคะ จะมีอยู่ 10 หลักนะคะ ต่อมารหัส Wi-Fi นะคะ ก็จะมีอยู่ 4 หลักตามรูปเลยนะคะ ต่อมานะคะข้อความที่ 2 เป็นการยืนยันการสมัครโปรนี้สำเร็จนะคะ ซึ่งข้อความนะคะก็จะเขียนว่าคุณเริ่มใช้งานเหมาเหมา 90 บาท เน็ต 2 เมกพร้อม Wi-Fi ฟรี หักค่าบริการทุกๆ 30 วันนะคะ เมื่อเราเห็นข้อความนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถใช้งานเน็ตได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้งานเน็ต 2 เมกในราคา 90 บาทต่อ 30 วันกันนะคะ ส่วนทิปได้สมัครโปรนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นโปรเน็ตที่คุ้มมากๆ ขอบคุณ AIS นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ